สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ นานแล้วนะคะที่ไม่ได้เจอกัน ในคลิปวันนี้นะคะ ก็มีข่าวดีสั้นๆมาฝากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในนอร์เวย์ก่อนนะคะ ตอนนี้ครูได้จัดพิมพ์หนังสือภาษานอร์สภาษานอร์เวย์เบื้องต้น แล้วก็ หนังสืออีก2เล่มนะคะ รวมทั้งหมดเป็น3เล่มที่ครูทำเสร็จแล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยากจะมา นำเสนอแล้วก็มาบอกข่าวทุกคนนะคะว่าทำอะไรไปบ้าง เพราะว่าครูหายตัวไปสักหลายเดือนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ยุ่งอยู่นะคะ พอดีช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ ก็เลยมีข่าวดีมาฝาก ข่าวดีก็คือ ท่านอันนี้นะคะ คือหนังสือที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะคะ ก็คือหนังสือ สวัสดีนอร์เวย์หรือว่า Hei Norge ก็คือเป็นหนังสือภาษานอร์เวย์พื้นฐานสำหรับคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ เหมาะสำหรับทุกคนที่อ่าน ภาษาไทยได้ เพราะว่าในนี้ก็จะเป็น มีอยู่ 12 บทนะคะ อันนี้มี 12 บท เดี๋ยววันหลังจะ present ให้ดูนะคะ ว่าใน 12 บทเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ พูดให้ฟังก็เลยก็ได้นะคะสำหรับคนบทที่ 1 ทักทายแนะนำตัว นะคะ ข้อ2บทที่ 2 พยัญชนะแล้วก็สระ บทที่ 3 เกี่ยวกับตัวเลขวันเดือนปี บทที่ 4 สีต่างๆ แล้วก็เสื้อผ้านะคะ บทที่ 5 ก็จะเกี่ยวกับครอบครัว บทที่ 6 เกี่ยวกับเวลา บทที่ 7 เกี่ยวกับฤดูต่างๆ årstider แล้วก็สัตว์ต่างๆ ที่ควรรู้จักในนอร์เวย์นะคะ บทที่ 8 บ้านและที่อยู่อาศัย บทที่ 9 อาหารและเครื่องดื่ม ที่พื้นๆในชีวิตประจำวันเลยนะคะ บทที่ 10 ร่างกายของเราเกี่ยวกับร่างกาย บทที่ 11 การคมนาคมนะคะ เวลาเกี่ยวกับการเดินทางเราจะเรียนรู้จักเรื่องพื้นฐานอะไรบ้างในเล่มนี้นะคะ แล้วก็บทที่ 12 ก็คืออาชีพต่างๆนะคะ ในนี้ก็จะมีสแกน QR code นะคะ หนังสือ เล่มนี้นะคะ ก็จะมี QR code ในนี้ แล้วก็เราก็สแกนไปเข้ากลุ่มฟังเสียงเป็นกลุ่มปิดนะคะใน Facebook ก็อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักแล้ว ตอนนี้นะคะครูได้จัดพิมพ์ที่นอร์เวย์ราคาแพงไหม ก็ค่อนข้างแพงอยู่แต่เราก็ได้ราคาที่ดีขึ้นนะคะณตอนนี้เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้ บอกก็ได้ ตอนนี้ได้ราคาอยู่ที่ 700 โครนนะคะ ราคา 700 โครน ที่ใครอยากสั่งจองที่นอร์เวย์ก็คือ ราคาอยู่ที่ 700 โครนนะคะ อันนี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งประมาณ 50 ถึง 70 โครนนี่แหละนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะถามว่าเล่มใหม่เนี่ยทำไมถูกจังครูแล้วที่ซื้อไปก่อนหน้าเนี่ยเสียเปรียบจังเลยอะไรนะคะ ก็มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันอยู่เพราะว่า เล่มเพื่อนๆที่ซื้อไปก่อนหน้าเนี่ยมันจะเป็น เนื้อหาหนึ่งหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นกระดาษขาวใช่ไหมคะด้านหลังเป็นสีขาวให้เราเขียนจดอะไรเยอะแยะได้เลยแต่ว่าเล่มนี้ที่ผลิตในนอร์เวย์นะคะก็จะ ข้อเสียของมันนิดนึงก็คือข้อแตกต่างจากเล่มที่แล้วก็คือเราจะไม่มีพื้นที่ให้เขียนมากสักเท่าไหร่นอกจากจะเป็นพื้นที่เขียนประมาณนี้นะคะแล้วก็ประมาณนี้นิดๆหน่อยๆนะคะก็คือไม่มีเต็มหน้าเหมือนเล่มก่อนหน้านี้นะคะก็จะเป็นพิมพ์ทั้งสองหน้าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยได้ราคาถูกลงมานะคะแล้วก็จะไม่หนาเหมือนเล่มที่แล้ว <laughs> เล่มที่มาก่อนนะคะแต่คุณภาพสีก็เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าลด จำนวนการใช้กระดาษลงแล้วก็ค่าที่นี่ค่าพิมพ์ค่าทำงานสูงมากๆเหมือนที่ทุกคนและหลายคนที่อยู่ที่นี่นะคะอันนี้ราคา700โครนค่ะ และ นอกจากนั้นก็ยังมี หนังสือที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันนะคะอันนี้ก็คือ200คำกริยาใช้บ่อยอันนี้ครูก็จะทำเป็นเล่มแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่ราคา110โครนค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะ ก็ เล่มนี้สามารถฟังเสียงหนังสือเสียงได้สแกนเข้ากลุ่มแล้วก็เข้าไปในกลุ่มฟังเสียงได้อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นก็เป็นขนาด R5 นะคะหรือว่า A5 นะคะก็ครึ่งของกระดาษ A4 ธรรมดาก็สะดวกพกพาง่ายนะคะพกพาง่ายๆแต่ก็เต็มไปด้วยความรู้นะคะถ้าได้ทั้งเล่มนี้ก็คือได้200คำก็สามารถไปสื่อสารในเบื้องต้นได้อันนี้110โครนค่ะ และ <laughs> ที่อยากนำเสนอก็คือตอนนี้นะคะก็คือหนังสือพจนานุกรม พร้อมคำอ่านคำเขียนคำแปลที่เป็นภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยพร้อม จะให้เพื่อนๆนำไปใช้ประกอบการเรียนได้แล้วนะคะอันนี้ก็คือหนังสือชื่อพจนานุกรมพร้อมคำอ่านนอร์เวย์ไทยอูลิสเตนอสไทยนะคะ เล่มนี้นะคะ ก็เล่มนี้ก็ได้จัดพิมพ์แล้วที่นี่นะคะก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะก็อยู่ในช่วงระหว่างการจัดพิมพ์อยู่อันนี้ก็จะมีคร่าวๆอันนี้ไม่มีเสียงให้ฟังนะคะก็คือเป็นพจนานุกรมที่เราถือเดินไปเดินมาไปที่ทำงาน ไปที่โรงเรียนไปที่ที่ ที่พักผ่อนที่เฟเรียที่เราไปพักผ่อนแล้วก็ถือไปด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลัง เป็นคำศัพท์แล้วก็มีคำอ่านคำแปลให้ อันนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มาอยู่ใหม่ ตั้งแต่ปีแรก 2 ปี 3 ปีใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เล่มนี้ มีกี่คำไม่รู้นะคะ แต่ว่าหนามากนะคะก็เป็นขนาด A5 พิมพ์ทั้งหน้าหลัง ก็จะมีอยู่ประมาณสัก70 กว่าหน้านะคะ 70 กว่าหน้านะคะ ก็เนื้อหานะคะ เนื้อหาประมาณ 70 กว่าหน้า อันนี้ก็คือ คิดว่าเหมาะสำหรับทุกคนที่มองหา สื่อการเรียนหรือว่าอุปกรณ์การเรียนที่เป็นภาษานอร์สไทย ปกติเรามีคำศัพท์ หรือว่าพจนานุกรมเยอะแยะ แต่ พจนานุกรมที่เป็นคำอ่าน เป็นภาษาไทยที่ แนะแนวการอ่าน เป็นไกด์ไลน์ในการอ่านให้เราออกเสียงให้เรา มันยังไม่มีเล่มนี้ครูขอ การันตีนะคะว่าจะทำให้เพื่อนๆคนที่มาอยู่ใหม่ เพิ่งเริ่มเรียนภาษานอร์สใหม่ เล่มนี้จะทำให้เราเรียนง่ายขึ้น สะดวกสบายขึ้น ประหยัดเวลาในการเรียนขึ้น เล่มนี้คิดว่าช่วยได้เยอะเชียวค่ะ ก็เล่มนี้อยู่ที่ 290 โครนนะคะ เล่มนี้ใช้เวลา ยาวนานมากในการทำสำหรับหนังสือทั้งสามเล่มนะคะ เล่มนี้ยาวนานที่สุด เพราะว่า ครูก็พยายามหา คำศัพท์ที่คิดว่าพวกเราจะต้องเรียนรู้ให้ได้เยอะที่สุดสำหรับคนที่จะไปสอบคนที่จะไปเรียนคนที่จะอยู่ที่นี่อาศัยไปโรงเรียน หรือว่า ออกไปสู่สังคมพูดคุย สังคมการทำงานการฝึกงานทุกอย่างชีวิตเริ่มต้นที่นี่ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ คนมาใหม่ๆ เพื่อนๆที่มาใหม่ๆ ควรมีในกระเป๋าไว้นะคะ เพราะว่าเป็นเล่มที่ไม่ได้หนามาก แล้วก็เป็นเล่มที่สะดวกสบาย อันนี้มันป่องๆนิดนึงนะคะ จะเป็นขนาด A5 นะคะ สะดวกสบาย อันนี้ 290 นะคะ ก็ อันนี้ 700 290 110 นะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ติดต่อกับครูได้นะคะ แล้วก็พิเศษมากๆค่ะ พิเศษมากๆสำหรับคนที่ สั่งจองโดยการโอนจองนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 ตุลาคม เฉพาะในนอร์เวย์นะคะ วันนี้วันที่ 6 ตุลาคมถึงวันที่ 15 ตุลาคม ถ้าใครเห็นแล้วสั่งจองโดยการโอนตังจองไว้ก่อน ครูจะ พิเศษไม่คิดราคา ส่งให้ฟรีนะคะ ครูจะส่งให้ฟรี อันนี้ก็คือสำหรับคนที่จองแล้วก็เป็นการโอนจองนะคะ ที่นอร์เวย์ถ้าใครโอนจองอันนี้รวมทั้งหมดนะคะก็จะราคา 1,100 โครนนะคะแต่ครูจะ แต่เพื่อนๆถ้าจองทั้ง3เล่มก็จะไม่ได้ชำระค่าจัดส่งนะคะค่าจัดส่งคิดว่าอยู่ประมาณ100โครนนะคะ100โครนอันนี้รู้อยู่เนาะว่ามันค่อนข้างแพงที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ อย่าลืม ติดต่อตรงลิงก์ข้างล่างนี้นะคะหรือสแกนเข้าไปก็ได้ในเพจ Kru Rattanaporn สอนภาษานอร์เวย์ส่งข้อความใน inbox นะคะข้อความหรือติดต่อเข้าไปตรงที่ Line ID ตรงนี้นะคะ @LINE Kru Rattanaporn.utra นะคะก็จะพูดคุยสอบถามได้นะคะสำหรับคนที่มาใหม่นะคะ ครูขอแนะนำทั้ง3เล่มเลยนะคะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราประหยัดเวลาในการเรียนมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ เป็นผู้ใหญ่เป็นโรงเรียนผู้ใหญ่แล้วก็ไม่มีครูไทยไม่มีครูที่คอยแนะนำอันนี้น่าจะทำให้เราเรียนภาษาได้เร็วขึ้นแล้วก็ สามารถที่จะออกไปสู่โลกกว้างสู่โลกทำงาน ได้เรียนรู้สังคมที่นี่ได้ใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นครูหวังว่าอย่างนั้นนะคะหรือถ้าหากว่าอยากสอบถามนะคะอยากพูดคุยกันใดๆเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับการสั่งก็อย่าลืม สอบถามกันเข้ามาทั้ง LINE แล้วก็ทั้งทางเพจนะคะสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ Høstferie ถ้าใครยังมี Høstferie นะคะก็สัปดาห์หน้าครูก็จะเริ่มทำงานแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะ ตอบ ข้อความช้าหน่อยถ้าส่งมาก่อนในช่วงนี้ก็จะทำให้ครู มีเวลาได้ตอบข้อความเร็วขึ้น หวังว่าทุกคนคงมีความสุขในช่วง Høstferie นะคะแล้วเจอกัน ในคลิปต่อๆไปในเร็ววันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ Ha det!